สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะ มาแน่ แน่คำอธิบายของเกม ฟีฟาย MOD นะครับ กดตรงนี้เพื่อดาวน์โหลด ง่ายๆนั่นก็คือ โหลดตัวเกมธรรมดามาก่อนนะครับ แล้วก็ ไปที่ Android โอ บี บี Copy เออแฟ้ม ของเกม Free Fire นะครับ มาเข้าแฟ้มดาวน์โหลดนะครับ เสร็จแล้วก็ ลบตัวเกม Free Fire ธรรมดาทิ้งเลย แล้วก็มาโหลดในเว็บนี้นะครับ กดตรงนี้ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จติดตั้งเสร็จก็กดเสร็จสิ้น แล้วก็เข้าโปรแกรมแตกไฟล์ของทุกท่านนะครับ ใช้อะไรนะครับ พอเข้าแอปแตกไฟล์เสร็จก็ Copy ไฟล์เอ่อไฟล์ของ เกม Free Fire เนี่ย ไปไว้ที่ โอ บี บี เหมือนเดิมนะครับ พอกดวางปุ๊บ กดออก เปิดเน็ตเข้าเกมครับ เรียบร้อย เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ นี่เลยแล้วก็ พับ จี PUBG Mobile นะครับ อืม เว็บนี้เปล่าวะ ใช่ไหม ไม่น่าใช่หรอ แป๊บหนึ่งนะแป๊บ พับ จี จ้ะ พับ จี ผมก็จะลิงก์เว็บไหนวะ เว็บเออ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ผมจะลิงก์เดี๋ยว ผมก็จะลิงก์เว็บนี้นะครับ เรื่องมาด้านล่างสุดเลย นี่ครับ กดดาวน์โหลดเสร็จหน้า มี โอ บี บี เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อันนี้คือ โอ บี บี เอ พี เค อยู่ตรงนี้นะฮะ โอ บี บี อยู่ตรงนี้นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ตำตะเริมตำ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 